สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับที่ปรึกษาการขาย SC วีรภาพนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ มีรถตัวอย่างนะครับ เป็นรถใช้งานนะฮะที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ เอาไปประกอบอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพรถบรรทุกนะครับรถคอกรถตู้นะครับ หรือว่าเอาไปขนส่งสินค้าต่างๆนะครับ ก็จะ เป็นในรุ่นของ Spark นะครับ จะเป็นตัวแนะนำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ 2.2 นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับมี2เครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3.0 ด้วยอีก 1 เครื่องยนต์นะครับ เพื่อที่จะรองรับให้ลูกค้ามีทางเลือกหลากหลายนะครับ เพื่อไปใช้งานตอบโจทย์ให้กับสินค้าลูกค้าในแต่ละท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากจะออกรถSpark นะครับ เป็นรถตอนเดียวนะครับ มี 2 เครื่องยนต์เนาะนะครับ ก็เราจัดโปรโมชั่นให้นะครับออกรถนะครับแบบนี้นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ แล้วก็เราจดทะเบียนให้พร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของ Isuzu นะครับ โทรมาได้เลยนะฮะ 064-891-4119 นะครับวีรภาพยินดีให้บริการ นะครับ ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่เข้ามากดไลค์เข้ามากดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะผมได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้มาให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรับฟังกัน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามหรือ inbox มาได้เลยที่ 0648914119 วีรภาพยินดีให้บริการวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ